สวัสดีค่ะ พบกับพี่หวานค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น pickacard กันเนาะนะในหัวข้อที่ว่าความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือเปล่า หรือถ้าโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะสละโสดไหมนะจ๊ะ กองที่หนึ่งนะ นะคะ กองที่สองจ้ะ และกองที่สามเลือกเลยนะ เดี๋ยวมาฟังคำเฉลยกันนะคะ มาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะกองนี้นะ มาดูซิว่า รักครั้งนี้จะสมหวังหรือเปล่า หรือจะพบรักไหมเนาะ ใบที่หนึ่งขึ้นไพ่สามถ้วยจ้ะโอ้กำลังท้องอยู่หรือเปล่าวะกำลังเปรมปรีบางคนก็กำลังจะแต่งงานเนาะเบื้องต้นดูเหมือนสมหวังเนาะไพ่ใบที่สองได้ไพ่สตาร์คนที่เราชอบอยู่นะจะบอกเลยนะว่าถ้าเขาเพิ่งเข้ามาจีบเนาะมันหมายถึงว่าคุณเป็นสเปคของเขาเลยนะนะคะเนาะแต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเนื้อหอมนะใครๆก็อยากเข้าหาดูหล่อดูเท่บางคนเป็นซุปตาเลยนะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นไพ่ นะหกเหรียญ นะมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักนะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้บางคู่กำลังวางแผนเรื่องการแต่งงานไปสู่ขอขอพ่อขอแม่นะคะหรือวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตคู่สร้างบ้านอยู่ด้วยกันเนาะนะแต่ถ้าคุณโสดในดวงมันขึ้นว่าคุณมีโอกาสที่จะพบรัก มีโอกาสที่จะมีคนแนะนำคนเข้ามาให้คุณนะคะแต่ไม่รู้คุณเจ้าชู้ไหมนะ ถ้าเจ้าชู้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันสามถ้วยขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องระวังแฟนชาวบ้านถ้าเรามีแฟนแล้วก็อย่าไปยุ่งกับแฟนชาวบ้านนะจ๊ะ ความรักมีโอกาสสมหวังถ้ามีปัญหากันอยู่ในช่วงนี้ไพ่หกเหรียญมันหมายถึงไพ่ที่ให้อภัยนะหรือชวนกันไปทำบุญช่วยเหลือคนอื่นนะคะหรือฟังกันบ้างนะจ๊ะอย่าไปฟังคนอื่นมากจนเกินไป นะถึงจะดี เนาะมีโอกาสสละโสดด้วยนะนะดีจังนะคะ ไพ่เพื่อนก็ดีนะแต่บางทีเพื่อนๆหรือหลายๆคนเนี่ยบางทีก็จะชอบฟังคนอื่นมากเกินไปตัดสินใจเรื่องความรักคนเดียวเองไม่ได้เนาะถ้าจะมีปัญหาก็มีปัญหาเพราะคนอื่นฟังเพื่อนบ้างนะจ๊ะหรือเราติดเพื่อนมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้รักไม่ค่อยสมหวัง อืมนะเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปตามสเต็ปเนาะแต่โดยรวมถือว่า ดี มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสสละโสดสำหรับคนโสดนะคะ มาดูที่คุณที่เลือกไพ่กองที่สองกองนี้นะจ๊ะมาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณที่คุณถามถึงเนี่ยมีโอกาสพัฒนาไหมแล้วคนโสดมีโอกาสที่คุณจะพบรักหรือเปล่าลงจากคานไหมในช่วงนี้นะจ๊ะนะความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคบอยู่ในช่วงนี้นะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยแหละนะคะไพ่ใบที่หนึ่งขึ้นไพ่ นะจ๊ะสี่ไม้เท้า คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมุ่งเรื่องงานเนาะนะคะบางคนก็บ้างานมากเกินไปเป็นหนอนหนังสือนะจ๊ะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องรักด้วยหรือเปล่าเนาะบางทีก็อาจจะพบรักในที่ทำงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะนะคะขึ้นไพ่ ห้าเหรียญ อืม แฟนคุณช่วงนี้ทะเลาะกันไหมเขาน้อยใจคุณไหมนะคะหรือว่าคนที่คุณคบอยู่ในช่วงนี้คุยอยู่ในช่วงนี้เขาเพิ่งผิดหวังเรื่องรักมาหรือเปล่านะคะถ้าใช่คุณต้องใส่ใจเขาหน่อยนะเพราะบางครั้งคุณเป็นคนที่ดูเก่งนะหรือสนใจเรื่องงานสนใจเรื่องอื่นมากจนเกินไปเนี่ยบางครั้งเขาก็แอบน้อยอกน้อยใจคุณอยู่ เนาะถ้าคิดจะจีบเขาเป็นจังหวะที่ดีเรื่องของการไปปลอบประโลมนะนะขอให้ไพ่ใบสุดท้ายนะคะขึ้นไพ่ห้าถ้วย ไพ่ห้าถ้วยนี่มันหมายถึงความผิดหวังเนาะ นะคะรักที่คุณ กำลังเป็นอยู่ในช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นสถานะใดนะ มันหมายถึงความผิดหวังน้อยอกน้อยใจไม่ได้ดั่งใจนะจ๊ะคุณอาจจะบ้างานเกินไปหรือเรื่องเก่าทำให้มีปัญหาบางคนก็อาจจะทะเลาะกันในเรื่องของเงินเนาะถ้าคุณคบกับใครอยู่ในช่วงนี้แล้วคุณไม่ค่อยแบ่งปันเวลาให้กับเขามันหมายถึงความสัมพันธ์พัฒนากันไม่ค่อยดีนะจ๊ะนะคะใส่ใจเขาสักหน่อยเนาะถ้าคนโสดล่ะเป็นยังไงคนโสดหลายๆคนบ้างานนะถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้มันหมายถึงว่าคุณยังไม่พร้อมหรอกและมีโอกาสที่คุณจะผิดหวังเรื่องรักสูงอืมเพราะฉะนั้นรักไม่ค่อยโดดเด่นความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะเนาะแต่เจ้าชะตาดีนะเวลาไพ่แบบนี้มาเนี่ยนะคะเอ่อรู้จักที่จะปรับตัวรู้จักพูดเพราะๆนะหรือแบ่งเวลาให้กับคนที่คุณคบอยู่หรือคุยอยู่ในช่วงนี้สักหน่อยได้ก็จะดีนะนะคะอืมเว้นแต่ตัวเองแอบมีกิ๊กใหม่แอบมีที่หมายใหม่จริงๆอะนะจ๊ะเนาะนะคะอ่ะ สู้ๆ อ่ะมาเฉลยนะคะของคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะจ๊ะ นะมาดูซิ นะว่าความสัมพันธ์ของคุณที่คุณถามถึงเนี่ย มีโอกาสสมหวังไหมนะคะหรือว่าคนโสดเนี่ย มีโอกาสที่จะสละโสดไหมในช่วงนี้นะจ๊ะ หนึ่งสองสามอืมมา ไพ่ใบที่หนึ่งหมายถึงตัวเราเองนะ ไพ่ใบที่หนึ่งขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยจ้ะ นะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะโรแมนติกเหมือนกันนะเป็นคนอ่อนหวานช่วงนี้ก็โหยหาความรักมากเป็นพิเศษถ้าโสดก็อยากจะพบรักใหม่หรืออาจจะเจอคนที่ถูกใจแล้วก็ได้นะแต่ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้คุณก็จะสวีทบางคนก็อาจจะท้องก็ได้นะหรือวางแผนเรื่องของการแต่งงานซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่เริ่มต้นมาสวยนะขอดูใบที่สองสิ ขึ้นไพ่ <laughs> ผู้หญิงเลี้ยงสิงโตเนาะบางทีแฟนเราอ่ะก็ออกแนวข่มเรานิดนึงถ้าแฟนเป็นผู้หญิงนะหรือบางทีถ้าแฟนเป็นผู้ชายเขาก็แอบเกรงใจคุณอยู่เหมือนกัน เนาะก็เกรงใจเราแต่คุณก็อย่าไปข่มเขาเยอะ นะคะบางทีแฟนก็พูดไม่ค่อยเพราะเป็นคนเก่งบ้างานนะจ๊ะนะลองดูซิว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะขึ้นไพ่ราชินีไม้เท้าโดยรวมถือว่าความสัมพันธ์ดีนะนะคะถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวหมายถึงครอบครัวที่อบอุ่น เว้นแต่ว่าคุณข่มแฟนมากจนเกินไปเขาอาจจะเตลิดเปิดเปิงไปหาคนอื่นนะคะนะภาระเรื่องต่างๆทำให้ความรักไม่ค่อยหวาน เนาะถ้าใครที่คบกันมาสักระยะหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่ารักมันหวานชื่นแค่ช่วงแรกๆแฟนยอมเราแค่ช่วงแรกๆหลังๆเนี่ยดื้อไม่ค่อยจะยอมสักเท่าไหร่เนาะรักมีโอกาสพัฒนาจ้ะโดยเฉพาะใครที่รักกันใหม่ๆแต่คุณต้องรู้จักพูดด้วยนะ อย่างอแงมากเกินไปนะคะรู้จักพูดรู้จักเจรจานะคะพ่อม่ายแม่ม่ายโดยเฉพาะคนม่ายโดยเฉพาะสาวม่ายตั้งแต่อายุสี่สิบห้าขึ้นไป ทายเลยนะถ้าคุณโสดสนิทจริงๆคุณจะพบรักนะคุณจะมีคนเข้ามา อืมนะคะนะความสัมพันธ์เป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งคนโสดมีโอกาสพบรักจ้ะหนุ่มจะเจอสาวที่เก่งเรื่องงานนะพบรักในที่ทำงานก็ได้ด้วยนะคะดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งขอให้มีความสุขนะจ๊ะขอให้สละโสดได้นะ หวานๆสักหน่อย นะอย่าน้อยใจมากจนเกินไป ขอให้มีความสุขค่ะ อย่าลืมกดติดตามพี่หวานไว้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ